ชื่อเพลงไบโพลาก็คือไบโพลาก็คืออาการที่เราเป็นนั่นเอง เราทำเพลงขึ้นมาทำเพลงให้มัน โอ้โหคุณพี่ค่ะ
เออจริง
เสียงดังมากเลย
เขาก็เนี่ย
พอจะโปรโมทเพลงเพลงก็ดังสึ่งขึ้นมาให้เราทันที
กลัวคนจะมองว่าเราเป็นบ้าไหมเอาเกสเร็วๆเพราะว่าเดินเป็นแบบคนที่อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเพลงดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เพลงต่อ
ขอขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยไม่ใช่ ไม่ออกไปเที่ยว
โอเค
ฝาก ฝากเพลงไบโพลาด้วยนะคะมาป่วยมาเป็นไบโพลาด้วยกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็น
เข้าสู่โหมดนางเอกสายฮาอีกรายแล้วสำหรับสาวเกรซ กาญจน์เกล้าที่เริ่มผันตัวมาทำคอนเทนต์สนุกๆลงในโซเชียล และยังตั้งใจทำต่อเนื่องเตรียมเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัว หลังยอมรับว่าคนยุคนี้ดูสื่อออนไลน์มากกว่าละครทีวีนั่นเองทั้งนี้สาวเกรซมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยืดและดัดผมสุดพรีเมียมของชิเซโด นอกจากจะเดินสวยๆตามแบบซูเปอร์โมเดลแล้ว ยังเล่าเรื่องฮากับคอนเทนต์แกงแฟนละครชาวลาวที่มาทักผิด เธอจึงสวมรอยเป็นแกรนด์เดอะสตาร์น้องสาวของเธอไปเลย
สระแอกอไก่รอเรืออะ
เร็วๆ เอาอะไรกอไก่เราเรือเอาอะไรคนลาวพี่อ่านไม่ออก
แกนค่ะแกรนเดอะสตาร์
เขินเขินอะ
อ่ะถามเลยฉันชื่อแกรนเดอะสตาร์ปะ ใช่
พี่แต่มัน
โอ้ยดีใจวันนี้แกนดีใจมากเลยค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการโปรโมทเพลงบายพอลา จนเป็นการลาวงสัมภาษณ์ไปดื้อๆด้วยการโชว์สเต็ปแดนซ์แบบเบรกไม่อยู่ อ่ะ จะฮาแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ได้ไหมสะบัด เอ
เออ
เออ
อสวยเลย
สวยเลยเหรอ
แต่วันนี้ก็เหมือนมาอีก
มันง่ายขนาดนั้นเหรอ
มาอีก
มาแบบนี้นึกถึงสมัยเข้าวงการแรกๆไหมคะ
ฮะอะไรอ่ะ ไม่นะมันจะต้องเป็นคนละทรงกันถ้าทรงเข้าวงการแรกๆก็จะเป็นหน้าม้าแล้วก็เป็นทรงแบบเนี้ยงี้อะไรจะเป็นทรงแบบตั้งแต่แรกๆไม่ต้อง
เออ ไม่แต่ว่าที่ แต่ที่ว่าถามอ่ะ
อินเสิร์ตด้วยได้ไหมไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ที่ว่าถามเหมือนตีฟาร่าเหมือนแบบ
ไม่ก็อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนไม่ต้องไปอินเสิร์ตมาแปะ
เออ ที่เหมือนแบบว่า
ปึ๊บปึ๊บไม่เอา
ที่วันนี้เห็นบอกว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะเพิ่งเคยทำครั้งแรกก็ถือว่าเออความจริงเราก็กลัวที่จะผมเสียเนอะบางทีแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียเท่าปากก็เลยแบบ
บอกเคล็ดลับหน่อยไหมการดูแลผมให้สวยจึ้งเหมือนเธอ
ไม่เป็นไร มีเงินเท่านั้นค่ะก็จะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆมาดูแลเส้นผมได้
ว้าย เออ
ไม่มีอะไรละมันมีแค่เงินแค่นั้นค่ะที่จะทำให้เราสวยจบ
เออ
เออแต่ว่าเงินก็ซื้อถึงความทรงจำเธอไม่ได้เขายังทักเธอผิดเลย
อืม ใช่
เออ
เขาไม่ได้ทักฉันผิดเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ย
เขาคุณเขารู้ว่าเป็นดารา
เขาบอกว่าตัวจริงมันสวยเกินไป
ว้า
เราล่าเรามันมาเหรอ
เชื่อปะ
ไม่เชื่อ
ไม่
มุสาวาปึ้งเออ
มึงปะ เขาเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นสาวประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแต่คุ้นๆเราไม่รู้จะเรียกว่าเกรซหรือแกรนดีเราก็เลยแบบอ่ะไปแกรนเลยแล้วกันเราก็เชื่อแต่หน้านางก็ยังเหมือนแบบ
เออ
ใช่เป้าวะอะไรอย่างเงี้ยยังมี
เออแต่เราก็ปั่นเขาสุดเหมือนกันนะ
สนุกฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าอยู่แล้ว
เออ
เออ
ไม่รีบวันนั้นปล่อยจอยชิลๆเป็นวันที่แบบไปเดินจุ่ม
เออ เออ
จุ่มร้านนู้นเสร็จร้านนี้ร้านนี้เสร็จร้านนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเนี่ยได้พูดคุยกับแฟนๆเห็นไหมล่ะ
เออ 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 อยากรู้ตอนจบของวันนั้นว่าเขาเรียกเกรซหรือแกลน
เอ้ยยังไง
แกรน ตอนนี้นางมาคอมเมนต์กัดฉันใน ไอ จี แล้วว่าหนูรู้แล้วค่ะ
อ๋อ
หนูรู้ความจริงแล้วค่ะ
ก็เธอไปลงคลิปแกง
อ๋อเธอจำเธอจำ
ใช
อ่ะเธอไปลงคลิปแกง่เขาไง
จะแกล้งเขาสุดๆแต่ก็สนุกไงถือว่าแบบเป็นคนชอบเจออะไรแบบแปลกๆอ่ะอย่างก่อนหน้านี้ก็คือชอบมีคนมาถามเนี่ยว่าแบบอ่ะเป็นดาราหรือเปล่า
เออ เออ เออ
อยากเป็นค่ะ จบมันก็แค่นั้น
ถ้าเธอไม่ได้นอยใช่ไหม
ไม่น้อยฉันต่อปากต่อคำอยู่แล้วปล่อยจอยไม่เห็นต้องคิดมากไม่ซีเรียสค่ะคือสุดท้ายแล้วเขาคุ้นๆเราจำแล้วแล้วแต่ละแค่เรียกไม่ได้ว่าเป็นเกรซหรือ
เออ เออ คิดไม่คิดมาก เออ
แก
เป็นแกรนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นพอเป็นเกรซมันก็ไม่สนุกปะ
แต่แรก เออแต่
มันก็ต้องเป็นแกรน
แต่ที่
มันจะจบไปมันจะไม่ได้คลิปหนึ่งนาทีมาฝากทุกๆคน
ดีนะเขาไม่ให้ถ้าเธอ present ยังไงให้เธอรู้ว่าไม่ให้เขารู้ว่าเธอเป็นแก
ฉันก็บอกเขาฉันก็เรียกหน้าม้าสองคนไงที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าให้เขายืนยันว่าเนี่ยพี่แกรนเดอะสตาร์ใช่ไหมแล้วก็ส่งซิกหนึ่งที
อ่า
อ่านางก็บอกใช่เห็นไหมล่ะในคลิป
เห็นร้อง แต่มีการร้องเพลง
พวกเพียบเต็มไปหมด
ร้องเป็นแบบว่า TikToker หรือว่ายังไง
ใช่จะเป็น TikToker แล้วให้ได้จะเป็นให้ได้เลย
เออ เป็นดาราแล้วจะเป็น influ ด้วย
จะเป็นทุกอย่างให้ได้เลย
เออเออมีอะไรบ้างตอนนี้ที่ยังไม่เป็น
ครอบคลุม
เกสนั่นแหละค่ะเกส
อ๋อยังไม่เป็นแกกันก้าวอ่ะในคลิปนั้นน่ะทำยังไงดีมันไปเป็นคนอื่นซะเข้าใจปะเออ
เออเออช่วงนี้ก็สนุกกับการทำคอนเทนต์เยอะมากเลย
ใช่สนุกรู้สึกว่าเหมือนโลกมันหมุนเร็วอะค่ะแล้วก็อยากที่จะแบบ คือเกรซว่าปัจจุบันแหละเอ่อละครอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้นะว่าคนดูในออนไลน์มากขึ้นเราอาจจะต้องปรับตัวตรงนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วมันแบบอยู่ในสายเลือด
ค่ะ เออกรีดออกมา
แล้วจะมีละครคุณธรรมไหมครับ
กรีดออกมา
<laughs> หรือว่า
อ่ะ
ถาม
ซื้อลิขสิทธิ์
อยากเล่นมาก
เอ อ
แล้วก็คิดจะทำกับนินิวอยู่เพราะตอนนี้ทำรายการกับนินิว
เออ
ก็คิดจะทำกับนินิวอยู่
เออ
ให้นินิวเป็นนางเอก
มีพล็อตเรื่องหรือยัง
ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เออ
เกิด
คิดว่าละคร
เป็นเอ่อทุนต่ำนิดนึง
แต่ว่าปีนี้เกรซบอกว่าละครละของดไว้ก่อนแต่ว่าเรื่องการร้องเพลงอะมีเพลงอะไรออกมาใหม่บ้างไหมในช่วงนี้
นี่ไง
เก้าพฤษภาคมนี้บายพอลาชื่อเพลงบายพอลาก็คือไบโพล่า
อ่ะ เออ เออ
ก็คืออาการที่เราเป็นนั่นเอง
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเพลงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เราเป็นตัวของตัวเองทุกคนก็จะมักจะบอกว่าเราทำเพลงขึ้นมาทำเพลงให้มา
โพล่า
โอ้โหคุณพี่ค่ะ
เออจริง
จริง
จริง
จริงปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะ
เสียงดังมากเลย
เขาก็ จะโปรโมทเพลงเขาเนี่ย
พอจะโปรโมทเพลงเพลงก็ดังสึ่มขึ้นมาให้เราทันที ก็คือเป็นเพลงไบโพลาค่ะ คือบายพอแล้วลาแล้วเพราะว่าเธอมาทำให้เราแบบรักจนเราแบบมีความสุขก็สุขทุกข์ก็ทุกข์จะเป็นบ้าแล้วเนี่ยไอ้เต้า
เพลงนี้ฟังง่ายเพลงนี้ฟังง่ายติดหู
ฟังง่ายเลยติดอยู่ที่หูเลยติดหูลองฟังดูแล้วจะชอบ
แล้วเพลงนี้ออกไปแล้วกูควรจะไม่หาว่าเราเป็นบ้าเหรอเอาดี
ข้างใน ข้างในตอนเนี้ย
กลัวคนจะมองว่าเราเป็นบ้าไหมเอาเกสเร็วๆเพราะว่าเธอเป็นคนที่อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออมาไงเอาอีกมา เป็นได้ทุกอย่าง
สุดๆเหนื่อยมาก
เหนื่อยเธอแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฟัง
ก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยไม่ใช่ ก็ขอ ก็ขอฝากเพลงบายพอลานะคะ
เออ
ไม่ออกไปเที่ยว
โอเค
ฝาก ฝากเพลงบายพอลาด้วยนะคะเก้าพฤษภาคมนี้นะคะทุกช่องทางนะคะมาป่วยมาเป็นบายพอลาด้วยกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็น
เออ
พอละพอละเลิก